เอาอีกแล้วครับ กูรูนักลงทุนชื่อดังนะครับ คุณโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยออกมาบอกว่าไบเดนแล้วก็เฟดเนี่ยกำลังจะฆ่าคนจนนะครับ เงินเฟ้อครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นและตลาดหุ้นเนี่ยก็พังแง่ๆครับ เป็นยังไงทำไมถึงมองแบบนั้น แล้วต้องซื้ออะไรในท่ามกลางความผันผวนวิกฤตครั้งนี้คิมเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมนะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องการเงินและอนาคตไปด้วยกันครับในคลิปนี้จะชวนคุยเกี่ยวกับบทคำพูดของคนคนหนึ่งนะครับนั่นคือคุณโรเบิร์ตคิโยซากินั่นเองนะครับก็เป็นพ่อรวยสอนลูกนะฮะก็เป็นกูรูนะครับเกี่ยวกับการเงินนักเขียนหนังสือชื่อดังก็เป็นเศรษฐีคนหนึ่งจากอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้ออกมาทำนายนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยอเมริกาเศรษฐกิจเนี่ยจะพังเดือนตุลานี้นะครับตอนนี้เลยมาแล้วสองวันนะครับแต่ตลาดหุ้นเนี่ยก็ยังไม่พังนะครับซึ่งหลายคนก็หาว่าเดี๋ยวเขาจะแป้วเปล่านะฮะพูดไม่ตรงปกอะไรอย่างนี้นี่นะครับแต่เขายังมั่นใจอยู่และออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทางเฟดเนี่ยทางไบเดนเนี่ยกำลังฉีกเนื้อคนจนเป็นชิ้นๆนะครับด้วยการเกิด inflation นะแล้วก็บอกว่าวิกฤตก็ต้องเกิดแน่นอนครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาออกมาเตือนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ในปีวิกฤต สองพันแปด เนี่ยซับไพรม์เนี่ยเขาเคยออกมาบอกพูดถึงวิกฤตด้วยนะว่าเฮ้ยซับไพรม์จะแตกฟอสฟูอสังหาตอนนั้นจะแตกนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยทัวร์ลงเขายับเลยนะครับและวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าไม่กลัวโดนทัวร์ลงอีกรอบหนึ่งนะฮะออกมาโจมตีได้นะโจไบเดนและก็ทางเฟดนะครับบอกว่าคุณกำลังจะฆ่าคนจนครับซึ่งล่าสุดเนี่ยโรเบิร์ตคิโยซากินะครับก็ได้ไปออกรายการของตัวเองเป็นรายการพอดแคสต์นะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดิมพันตรงข้ามกับเฟดนะเชียร์ทุกคนเนี่ยเดิมพันตรงข้ามกับเฟดเลยนะครับและกล่าวอีกว่าเงินเฟ้อจะมาเยือนก็ hedging รักษาความมั่นคงของคุณให้ดีนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็แนะนำมาตลอดนะเรื่องของทองคำ silver แล้วก็บิตคอยน์นะฮะแต่เนี่ยก่อนจะไปดูว่าทำไมต้องเป็นสามอย่างนี้เดี๋ยวจะมาลง detail ว่าในพอดแคสต์เขาพูดถึงอะไรบ้างแล้วเขาเห็นภาพอะไรนะครับสิ่งที่โรเบิร์ตกำลังกังวลเนี่ยนั่นคือเรื่องของการพิมพ์เงินมหาศาลครับเรื่องของการอัดฉีดเงินการใช้นโยบายกระตุ้นนะครับหรือการขาดดุลงบประมาณของทางเฟดของจากประธานาธิบดีโจไบเดนนะฮะอย่างแรกเลยในเรื่องของ inflation หรือเงินเฟ้อเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะครับเริ่มมีคนหลายคนมาพูดถึงเช่นคุณแจ็คดอร์ซี่บอกว่าอเมริกาจะเกิด hyperinflation อันนี้ก็ถือว่า hardcore เหมือนกันครับซึ่งสิ่งที่โรเบิร์ตชวนให้มองในพอดแคสต์ของเขานะเขามองตอนนี้สังเกตไหมครับเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยโจไบเดนเข้ามาเนี่ยนะก็มีการอัดฉีดแพ็กเกจการแจกเงิน หนึ่งจุดเก้า trillion ทุกอย่างดูจะราบรื่นนะดูการจ่ายจ่ายใช้เงินเนี่ยดูเหมือนจะแบบโอเคราบรื่นไปหมดเลยแต่มาวันนี้เนี่ยทิศทางของโจไบเดนนะครับหรือนโยบายต่างๆนะดูจะเปลี่ยนไปจากการอัดฉีดจะเป็นเหมือนมาเก็บภาษีซะมากขึ้นครับซึ่งเป็นเรื่องจริงเลยนะครับจะมีภาษีตัวใหม่ๆออกมาทั้งภาษีคนร่ำรวยภาษี wealth tax นะฮะหรือแม้กระทั่งพวก unrealized capital gain เนี่ยนะครับก็เริ่มมีตัวใหม่ๆผุดขึ้นมาเยอะแล้วนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าการขาดดุลที่มากมายจำเป็นต้องเก็บรายได้ที่มากขึ้นด้วยนะและภาษีเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับซึ่งในมุมนี้คุณโรเบิร์ตคิโยซากิก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการออกมาทิศทางในแบบนี้เนี่ยการจะเก็บเงินมากขึ้นมันแสดงว่าการคลัง ของโจไบเดนเนี่ยอเมริกาเนี่ยไม่ได้มีเงินเหลือมากแล้วครับแปลว่าเฮ้ยเริ่มที่จะฝืดๆขึ้นเครื่องแล้วนะครับถ้าย้อนกลับไปคำพูดของคุณเจเนเลนเองก็บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ขยายเพดานหนี้ครั้งนี้เนี่ยนะอเมริกาเนี่ยอาจจะเบี้ยวหนี้อาจจะผิดนัดชำระซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่มากครับและแสดงออกถึงผลประกอบการหรือว่าการเงินที่ไม่ค่อยจะดีแล้วครับซึ่งจากประเด็นการเก็บภาษีหลายๆอย่างทำให้เศรษฐมหาเศรษฐีหลายๆคนก็ออกมา mention นะครับออกมาวิจารณ์นะโดยเฉพาะคุณอีลอนมัสก์เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยปัญหาเนี่ยไม่ใช่เรื่องของรายรับนะฮะเออคุณจะเก็บเงินเก็บภาษีเข้าไปปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่ปัญหาคือการจับจ่ายใช้สอยต่างหากคือคุณเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยกับอะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์ละลายแม่น้ำอะไรแบบนี้กู้เก่งนะฮะทำอะไรไม่ถูกเนี่ยกู้อย่างเดียวแล้วก็ละลายแม่น้ำไปเนี่ยอันนี้คือประเด็นปัญหาต่างๆต่างหากนะครับอีกทั้งเรื่องของคนรวยกับการเก็บภาษีเป็นเรื่องที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดนะครับถ้ามันเก็บได้ง่ายจริงเนี่ยมันก็คงจะเรียบร้อยไปนานแล้วนะครับไม่ต้องมารอถึงวันนี้เนาะแต่การเก็บภาษีคนรวยเนี่ยมันมีประเด็นของมันเหมือนกันถ้าเก็บมากคนรวยก็จะยกย้ายไปที่อื่นนะย้ายทรัพย์สินไปที่อื่นย้ายกำลังการผลิตย้ายบริษัทไปที่อื่นที่เป็นประเทศที่ไม่เก็บภาษีหรือเก็บน้อยกว่านั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ในไทยเราเองก็มีเรื่องสิทธิพิเศษทางภาษีต่างๆนานามากมายนะเราก็เห็นว่ามันก็มีการดึงเม็ดเงินออกไปถ้าเก็บเยอะเขาก็ย้ายไปก็แค่นั้นเองครับและอีกประเด็นหนึ่งเลยคือคนรวยเนี่ยก็มีวิธีการหลบเลี่ยงภาษีอยู่แล้วนะครับหากมองนี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าการจ่ายเงินเนี่ยจ่ายเก่งนะครับถือว่าใช้ไปเยอะเลยแต่ว่าทิศทางการเก็บภาษีเนี่ยดูเหมือนจะไม่ง่ายขนาดนั้นดูเหมือนจะมีการต่อต้านรุนแรงต่างๆนานามากมายนะครับทำให้หวยเนี่ยออกไปที่คุณโจไบเดนว่าเฮ้ยคุณโจคุณเออยังไปต่อไหวไหมนะครับความนิยมของคุณเป็นยังไงบ้างนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจคือว่าความนิยมของคุณโจไบเดนนี่นะครับกำลังตกแบบหล่นฮวบเลยนะครับทั้งที่มาบริหารไม่นานเองฮะก่อนหน้านี้เนี่ยทางโจไบเดนนะครับได้รับการเลือกตั้งค่อนข้างชนะขาดเหมือนกันนะก็เรียกว่าชนะแบบโอ้ยโอ้ใครจะเอาโดนัลด์ทรัมป์อ่ะนะไบเดนนี่มาวินกว่าเห็นๆนะครับซึ่งตอนนี้ความน่าเชื่อถือเนี่ยลดลงนะครับความนิยมลดลงเหลือเพียงแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะเพราะว่าปัญหาเนี่ยสะสมหลายด้านนะหนึ่งคือผลักดันอัดฉีดเงินเยอะนะครับแต่อีกมุมหนึ่งคือก็คือแบบคนเริ่มไม่เชื่อใจนะครับด้านบริหารเศรษฐกิจนะฮะแม้แต่คนในพรรคเดียวกันยังบอกเลยว่าเออก็คือเห็นเรื่องโซเชียลก็ก็คงทำไปแต่ว่าในมุมของเศรษฐกิจเนี่ยเขาดูไม่เห็นความหวังว่าจะ boost กลับมาร่วงเรืองอย่างไรได้บ้างนะครับนั้นหากมองในมุมนี้ก็อาจจะเข้าทางของคุณโรเบิร์ตนะฮะที่บอกว่าตอนนี้ทางคลังเองก็เริ่มจะหมดตัวเหมือนกันเริ่มจะฝืดเคืองเหมือนกันนะครับต้องเร่งเก็บภาษีคะแนนนิยมก็ค่อนข้างหายไม่แน่นะครับมันอาจจะทำการ tapering การลดหรือการเพิ่มดอกเบี้ยเนี่ยจะทำได้ยากมากหรืออาจจะทำไม่ได้และเขาคิดว่าสุดท้ายนะครับรัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องพิมพ์เงินอัดฉีดหรือพิมพ์เงินอัดหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่โดยที่ไม่ต้องแคร์ว่าปริมาณหนี้จะมากขึ้นเท่าไหร่และสุดท้ายครับไม่ต้องแคร์ว่าเงินจะเฟ้อเท่าไหร่ด้วยครับอย่างที่คนรู้ว่าตอนนี้ประเด็นเงินเฟ้อเป็นเรื่องที่หนักหน่วงเอาการเลยนะครับถ้าวันนี้เนี่ย อย่างทางเฟดก็พยายามจะ tapering ลดการอัดฉีดหรือแม้กระทั่งจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คิดเนี่ยนะครับก็ดูเป็นสัญญาณที่ดีต่อเศรษฐกิจหรือเรื่องของการรักษามูลค่าของเงินหรือเงินเฟ้อจะดีขึ้นถูกไหมฮะแต่ถ้าหากมองถึงการคลังเนี่ยโอ้โหการคลังยังดูก็อ่วมยังอัดฉีดขนาดนี้เนี่ยยังกลับมาไม่ได้ ถ้าขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วการอัดฉีดไปเนี่ยมันไม่แน่นะครับทำให้เศรษฐกิจที่กำลังจะเริ่มขึ้นมาอย่างยากลำบากอาจตกลงไปอีกก็ได้ครับ ซึ่งล่าสุดนะครับมีวิจัยจากทางมหาลัยมิชิแกนเนี่ยเขาออกมาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ เงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับและถ้าแรงแบบนี้อีกเนี่ยมันจะได้เป็น tipping point นะครับถึงจุดหักเหครั้งสำคัญนะครับเพราะการเติบโตของเงินเฟ้อเนี่ยจะทำให้ค่าครองชีพของคนอเมริกันเนี่ยเติบโตสูงขึ้นมากพอสูงขึ้นปุ๊บจะทำให้รายได้ของพวกเขาเนี่ยตามไม่ทันนั่นเองครับซึ่งหากเอาคำพูดนี้ครับไปเชื่อมโยงกับทางคุณโรเบิร์ตเนี่ยหมายความว่าเฮ้ยยังไงเฟดอาจจะไม่ได้ลดนะครับหรือว่าไม่ได้คุมเงินเฟ้อได้อาจจะต้องอัดฉีดมาช่วยเศรษฐกิจเพื่อ boost ตัวเองขึ้นมามากมายสุดท้ายเนี่ยจะเกิดเงินเฟ้อถูกไหมเกิดเงินเฟ้อกระทบอะไรกระทบทำให้คนอเมริกันหรือคนหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยมีค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับรายได้เนี่ยก็ไม่พอกับรายจ่ายเพราะรายจ่ายมันแพงขึ้นแพงขึ้นอยู่ยากขึ้นนั่นเองนะก็เป็นคำพูดหนึ่งที่ไปอ้างอิงคุณโรเบิร์ตว่านี่ไงโจไบเดนแล้วก็คุณ เฟดนะครับเจอโรมพาวเวลเนี่ยกำลังทำร้ายคนจนอยู่นั่นเองนะครับโอ้โหถือว่าเป็นคำพูดที่หนักหน่วงนะโจมตีจับจ้วงอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ Biden and Fed ripping off poor people นะฮะหรือทำร้ายคนจนนั่นเองครับเพราะว่าเขามองทางไหนก็จะเห็นภาพเลยว่ามันออกแค่ทางเดียวนั่นคือการเกิด inflation เท่านั้นนะครับ Biden และ Fed เนี่ยต้องการให้เกิด inflation นะไม่ใช่พยายามจะปกป้องนะฮะเพราะการเกิด inflation เนี่ยมันทำให้ไม่เกิด deflation นั่นเองครับการเกิด inflation เงินเฟ้อทำให้เศรษฐกิจเนี่ยไม่ฝืดเคืองมันอยู่จะหมุนต่อไปได้นะครับแต่ inflation นั้นเนี่ยมันกลับทำร้ายใครล่ะคือทำร้ายคนจนนั่นเองก็จะอ้างอิงกับมหาลัยมิชิแกนที่พูดไปข้างต้นนะครับและยังทำให้คนรวยเนี่ยก็ยังร่ำรวยยิ่งขึ้นด้วยนะทำไมจะไม่ work ล่ะทุกคนก็ดู happy กันหมดนะครับหวยไปออกที่คนจนไงสบายใจนะฮะและคำพูดสุดท้ายของพ่อรวยนะก็บอกว่า be smart นะครับ buy gold silver bitcoin นะฮะก็นะ gold silver bitcoin นะครับซึ่งส่วนของเขาเนี่ยเอาจริง gold silver bitcoin เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะสุดยอดเป็นทรัพย์สินมหาปลัยสุดยอดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณวิทย์บอกว่าทำไมเขาถึงต้องซื้อไอ้สามอย่างนี้นะฮะนั่นก็คือเพราะเขาเนี่ยนะครับ ไม่เชื่อใจเฟดนะครับไม่เชื่อใจ Treasury แล้วก็ไม่เชื่อใจ Wall Street เนี่ยไม่เชื่อใจเฟดไม่เชื่อใจคลังไม่เชื่อใจ Wall Street เลยนี่เป็นระบบศูนย์กลางว่างั้นเถอะนะครับเพราะถ้าคนเราไว้ใจกันก็ต้องเชื่อใจเฟดถูกไหมแต่ว่าเฟดเนี่ยก็ไม่น่าไว้ใจคลังเองรัฐเองก็ไม่น่าไว้ใจหรือ Wall Street เองก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับนั้น Bitcoin ดีกว่าไม่ต้องเชื่อใจใครเป็น trustless นะครับทองคำ silver ก็ได้หมดเลยครับซึ่งก็น่าจับตาดูว่าไอ้ที่เขาบอกจะเกิดขึ้นอย่าง crash อย่างวิกฤตเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับหรือเขามองเห็นสิ่งที่ไม่อาจจะย้อนกลับมาได้แล้วหรือเปล่านะครับเอาจริงเรื่องพวกเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรนะเราดูตัวเลขต่างๆนาตัวเลขเงินเฟ้อตัวเลขการขาดดุลอะไรเงี้ยมันก็พอจะประเมินนะหรือคาดการณ์อนาคตได้มันจะรับมือจัดการไหวไหมนะครับสิ่งที่เฟดทำตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่เป็นการเตะถ่วงปัญหาให้ไปข้างหน้าได้มากขึ้นนะครับหรือว่าบทขยี้ไปต่อนะฮะซึ่งถ้าใครเป็นสาย macro หรือสาย วี ไอ ก็จะรู้ว่า อ๋อราคานี้นี่มันไม่ได้เลยนะครับหรือว่าการขาดทุนประมาณนี้เนี่ยมันต้องปรับฐานครั้งใหญ่แต่ว่าตลาดหุ้นกลับที่เติบโตสูงขึ้นไปและเงินเฟ้ออาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทางการเนี่ยได้เลือกเอาไว้ก็ได้เพราะว่าอย่างที่คุณเรดิโอบอกครับไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าวจะทำอย่างไรนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้เศรษฐกิจดีสุขภาพดีเหมือนคนเจ็บๆออดๆแอดๆเพียงแค่ต้องเลือกว่าล้มท่าไหนและดูเหมือนว่าเงินเฟ้ออาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งของเฟดแล้วก็โจไบเดนก็เป็นไปได้นะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับวันนี้เนี่ยพูดถึงคำพูดของคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยเฟดเนี่ยเขาเรียกว่าทำร้ายคนจนนะครับโอ้โหรัฐบาลทำร้ายคนจนนะฮะก็เป็น wording ที่คลาสสิกนะครับผมชอบโรเบิร์ตตรงหนึ่งที่ว่าแกมี wording wording เท่ๆเฉียวๆเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นนักเขียนไงต้องเขียนจั่วหัวโจ๊ะๆนะคนก็เลยเอาทำทำคลิปยูทูบเบอร์ก็เลยมาทำคลิปซะเลยนะครับเพราะว่าโจ๊ะดีนะครับคนชอบนะครับคนมาทัวร์ลงเยอะดีนะฮะซึ่งแต่ว่าเขาเองก็ได้รับความสนใจมากเลยว่ามุมมองเขาบอกว่ามันจะเกิดการ crash และบอกว่าเฟดหรือว่าทางโจไบเดนเองเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดเงินเฟ้อนะเพราะเป็นสิ่งที่ต้องไปทางออกไม่เป็นทางออกเดียวที่เขาจะทำได้นะครับแต่เงินเฟ้อทำอะไรล่ะเงินเฟ้อเนี่ยก็ทำร้ายคนจนนะครับทำให้ค่าครองชีพต่างๆนานาเนี่ยสูงขึ้นมานะครับสูงขึ้นทำให้รายจ่ายมากขึ้นและเขาเนี่ยก็เหมือนถูกขโมยความมั่งคั่งไปในทางกลับกันคนที่ร่ำรวยเนี่ยเงินเฟ้อก็ทำให้ asset ทรัพย์สินเขาราคาขึ้นนะครับหุ้นเพิ่มขึ้นหมดพอขึ้นปุ๊บก็ให้คนรวยยิ่งรวยขึ้นนะครับแล้วบอกว่าโจไบเดนเนี่ยพอจี้แล้วมันถึงหมดตังค์แล้วนะครับเพราะอะไรครับตอนแรกเนี่ยก็มาถึงจ่ายเงินหนึ่ง trillion หนึ่งจุดเก้า trillion ฟรีฟิลชิวๆนะแต่วันนี้เนี่ยมาพูดถึงการเก็บภาษีนะครับแล้วบอกด้วยว่าถ้าไม่เพิ่มเพดานหนี้จะมีความเสี่ยงนะเรื่องของการผิดนัดชำระด้วยนี่คือเรื่องที่ร้ายแรงนะแปลว่าเขาบ่งบอกว่าตอนนี้เฮ้ยเริ่มหมดตัวแล้วนะไม่ใช่ตัวเริ่มหมดตัวแล้วนะครับเป็นงี้ไม่ได้แล้วนะฮะและล่าสุดครับคะแนนนิยมของโจไบเดนเนี่ยก็ลดฮวบเลยนะครับเนื่องจากความไม่มั่นใจด้านการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นต่างๆนานามากมายก็ค่อนข้างน่ากังวลว่าจะออกอันอัดฉีดเงินเพื่อสร้างความมั่นใจหรือว่าอัดฉีดเงินเพื่อจะเร่งคะแนนนิยมหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังเท่านี้เนาะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็เชิญชวนนะก็สมัครตามที่ห้องเรียนวงในได้นะครับผมจะเอา research เนี่ยบทวิเคราะห์ report ต่างๆของทางทั่วโลกเลยเอามาทำ research มาให้เล่าฟังว่าตอนนี้โลกเราไปทิศทางไหนนะครับหัวใจของมันอยากให้คนได้แบบว่าตามให้ทันว่าบางครั้งเราฟังข่าวฟังสื่อเนี่ยอาจจะจริงบ้างบิดเบือนบ้างไม่จริงบ้างก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็น research เนี่ยมันเป็น research ที่เป็นพรีเมียมนะครับเป็น private ต้องจ่ายตังค์ไปอาจจะเห็นมุมมองบางอย่างที่ตรงมาตรงมามากขึ้นโดยที่ไม่ได้มีผลประโยชน์แอบแฝงก็ได้นะครับแล้วส่วนนี้จะรวบรวมไปถึงคริปโตนะครับ Bitcoin DeFi แล้วผมเห็นบอกเลยว่าถ้าคุณได้เห็นภาพนี้มัน get เลยว่าเฮ้ยโลกจะไปทางไหนและคุณจะมั่นใจในการถือทรัพย์สินที่คุณเชื่อมั่นมากขึ้นนั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.